ดูรถ
ไม่มันมีบางรุ่นที่
ตัวท็อปนะครับคันนี้อยู่ที่ประมาณสองล้านกว่าหน้าจอ
มันมีบางรุ่นที่แบบ กดอะแล้ว
ลื่นโอ้โห
เปลี่ยนสีอะเออ
กลายเป็นฝ้า
สวยมากเลย
กระจกเปลี่ยนสีไม่รู้ว่ารุ่นนี้ทำได้เปล่า
คือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เอ้ยอาจจะมาก็ได้ถ้าราคาดี
สวยมากเลย เปิดประตูครับผม
เพื่อนผม
นะ
เขาเอากระจกเปลี่ยนสีไปขายที่ฮ่องกง
เอาเอง
ลง
เวลาปิดประตูนะครับ
มีมีกล้องในรถด้วยอืม
ผมแค่เหยียบเบรกครับผมเหยียบเบรกปุ๊บประตูปิดเองครับผม
ยังไงต้องเหยียบเบรกก่อน
ทำแท็กซี่ได้เลยครับผมเนี้ย
แท็กซี่ญี่ปุ่นอะเนาะ
อืมครับผมเปิดประตู
อือหือ
จากรถ คันนี้เขาบอกว่าทำความเร็วศูนย์ถึงหนึ่งร้อยนะครับอยู่ที่ประมาณ สามจุดแปด วินาทีครับผม รถจีนไปไกลแล้วครับผม สวยมาก สวยมาก นี่เป็นรถไฟฟ้าด้านหลังเป็นไงครับผม
ว่างครับพับเรียบได้
โอ้โห เทสลานี่คืออะไรอ่ะต้องถามว่าเทสลาคืออะไรเลยฮะ
ก็มีเอาเลทนะ
อืม
คือเบาะหลังนี้ปรับระดับได้นะ
ปรับระดับได้ด้วย
นั่นไงไม่เท่ากัน
อื ม ดูอีกรอบในการเปิดประตูครับผมแค่แตะแค่นี้ครับผม เปิดเอง โอเคครับผมเราลารถจีนไปแค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ